เห็ดอยู่ข้างรถเลยเด้อจ้าทุกคนจ้า จอดรถหม่องนี้ ลงมาก็เจอเห็ดเลยเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนจ้ะทุกคน ขอใส่ถุงมือก่อนเนาะ ค่อยเก็บ เห็นดอกเห็ดบ่จ้าทุกคน เห็นดอกเห็ดไหมเอ่ย อยู่ใต้ เบ้ย ดอกแหม ทุกคน ดอกงาม ดอกใหญ่แฮง ได้ฝนเนาะจ้าทุกคนจ๋า เก็บจ้า เบิ่งดอก ใหญ่บ่ทุกคน สุดยอดเลยอะ ได้แบบนี้แบบห้าหกดอกก็เต็มถังละจ้า พุ้นจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เหลืองๆ น่ะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า นี่ ดอกงามๆ จ้า อยากเห็นแบบนี้หลายๆ สวยเนาะ งามมาก พุ้นน่ะทุกคน เห็นบ่นี่ ตั้งเถลอเลยจ้า นั่นดอกน้อยๆ น่าจะเฒ่าแล้วล่ะจ้าทุกคน เฒ่าไปนี่ เฒ่าแล้วจ้ะทุกคนจ้า พุ้น ขอไปเบิ่งกองนั่นจ้ะ เถลออยู่เลยทุกคนเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดถ้ามันออกเนี่ยมันสิออกเป็นกลุ่มเนี่ยทุกคนจ้า เก็บจ้ะ เลือกเอาเนาะจ้ะทุกคน เลือกเอา เลือกเอาจ้า ดอกงามบ่ ขออภัยถ้าหมุนกล้องเร็วได้จ้ะเนี่ย ดอกเฒ่าแล้วจ้ะทุกคน เลือกเอาเนาะ เฒ่าไปซุมนี่ เฒ่าแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละจ้ะทุกคน เนี่ย เฒ่าๆ เฒ่าๆ ก็ปล่อยไว้นี่ละ เฒ่าแล้ว เบิ่งนี่ดู เฒ่าไป คืองามแท้คะ งามแฮงจ้ะทุกคน ตั้งจนเทินอยู่ เก็บจ้ะ เนี่ย ดอกงามๆ แบบนี้ สวยๆ จ้า นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะทุกคน ขาแบบอย่างยาว ขาแบบอย่างงามจ้ะ เก็บจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว เบิ่งเห็ดน้ำหมากทุกคน ดอกใหญ่ๆ บานทะเลอทะล่าเลยจ้ะ แต่ว่าก็เฒ่าแล้วเนาะทุกคน พุ้นนะ โอ้ ดอกใหญ่แฮงจ้ะทุกคน ทะเลอทะล่าเลยจ้ะทุกคนเนี่ย เฒ่าหรือยังเนาะ คือแตกผงะแท้ทุกคนเนี่ย ข้อยว่าเฒ่าแล้วล่ะ เอาได้อยู่จ้ะดอกนี้ ป่าเห็ดข้อย เบิ่งดอกดีดู นี่แบบนี้งามจ้ะทุกคน แบบนี้เขาเรียกว่าสวย สวยงาม เห็ด lobster เบิ่งจ้ะทุกคน งาม สวยงาม อร่ามแท้ ดินก็หลายแฮงจ้ะทุกคน มาเบิ่งจุ่มนี่ดู ว้าว ทุกคน สามดอกเลยจ้า เก็บจ้า เห็นนูนๆ นี่ใช่ไหม แม่นบ่นี่ ว่าแม่นแต่เห็นนูนๆ นี่แม่นโลดจ้าทุกคนจ้าเนี่ย เห็นบ่ อันนี้กำลังดอกน้อยๆ เลยจ้าทุกคนเนี่ย ดอกกำลังน้อยๆ เลยจ้าเนี่ยทุกคน เป็นกลุ่มเลยอะ เก็บจ้า ดอกอ่อนๆ เห็นคือข่อยบ่ทุกคน เห็นเหมือนข่อยไหม โอ้ย เฒ่าแล้วไปเนาะ เฒ่าหรือยัง ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่จ้ะทุกคน ฝนเหมือนจะตกมาอีก น่าจะเฒ่าแล้วล่ะทุกคนจ๋า เนี่ย เอาเป็นว่าปล่อยเพิ่นไว้นี่ละ มาเจอกลุ่มนี้ งามบ่ สีสวยเนาะ ดินก็หลายจ้ะทุกคน ดินเยอะมาก อันนี้ได้บ่นี่ ขาแข็งอยู่จ้ะทุกคน ใกล้สิเต็มถังอีกแล้ว เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ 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 ดอกงามๆ เก็บจ้า พู้น ข้อยเหลียวไปเห็นนั่น ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกน้อยๆ อ่ะ พู้นทุกคน ข้อยเหลียวไปเห็น แม่นบ่นะ หรือว่ามีคนเคลียร์แล้ว ดอกนี้น่าจะเฒ่าแล้วจ้ะทุกคน ป๊าด ดอกนั่นอยู่กลางเดิ่น ดอกนี้ ดอกเห็ดอยู่กลางเดิ่นเลยจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าเฮาสิมาเอาหม่องนี้เนาะ นี่จ้ะ ดอกงามๆ ขี้ดินก็หลายหลายเด้ทุกคน ดอกน้อยโพด เอาไว้นี่ละ เต็มถังอีกแล้ว